ขอเสียงปรบมือดังให้กับเจ้าแซมซันครับ แซมซัน เป็นเด็กยักษ์จากเมืองยโสธรครับ จากจันหอมฟาร์มครับ แซมซันยังเป็นเด็กที่อายุยังไม่ถึง 20 เดือนครับ พ่อของแซมซันคือเจ้าทอง เจ้าทองเป็นลูกของ หงส์ พญาหงส์ครับ ส่วนแม่ของเขาคือแม่ตรุษจีนครับ แม่ตรุษจีนเป็นเจ้าของแชมป์ควายงาม ที่จังหวัดนครพนมครับ ปัจจุบันแซมซันยังเด็กอยู่ครับ ยังไม่มีน้ำเชื้อ และ ยัง ไม่เปิดรับผสมจริงครับ ตอนนี้เสี่ยอาร์ม จันหอมฟาร์ม เป็นพวกอาร์มจันหอมครับ เดินทางไกลมาจากเมืองบ้องไฟโก้ยโสธรพาเจ้าแซมซันมา ให้พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามได้ชมตัวจริงครับ เจ้าเด็กยักษ์แซมซัน
ครับ และ หนุ่มหล่อตัวต่อไปนะครับ เจ้าเพชร